นี่คือทีมเรือพรยายเภา มาร่วมทำการแข่งขันสนามสตึกบุรีรัมย์ ประจำปี 2568 ครับ เป็นเรือท้องถิ่น ร่วมทำการแข่งขันประเภทเรือท้องถิ่น หรือว่าเรือโลหะครับ ชุดฝีพายทีมนี้ครับ เป็นฝีพายเลือดร้อย เป็นฝีพายชุมชนทั้งเบิด 100% ครับ ผมนั่งอยู่กับทีมเรือทีมนี้ ผมได้ข้อคิดหลายอย่างครับ ผมสอบถามฝีพายแล้วก็ทีมโค้ชครับว่า มาร่วมทำการแข่งขันเที่ยวนี้ หมายมั่นปั้นมือ อยากจะได้ถ้วย อยากจะเข้าไปรอบลึกๆนำเพิ่นบ่ ทีมเรือบอกว่าอยากครับ <laughs> ว่าซั่น อยากเข้าไปครับ แต่จุดมุ่งหมายหลักของเฮาบ่ได้อยู่ตรงนั้นครับ จุดมุ่งหมายของเฮาอยู่ที่การร่วมอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมทางสายน้ำ ที่เฮาสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนของอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ เพราะฉะนั้นแล้วผลแพ้ชนะบ่ได้เรื่องสำคัญครับ ผลแพ้ชนะนี่บ่ได้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับทีมเฮา แต่การร่วมอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมการแข่งขันเรือยาวของอำเภอสตึก เป็นเรื่องสำคัญกว่าถ้วยรางวัล นี่ครับเป็นเลือดร้อยของชุมชนอีหลีครับ ร่วมทำการแข่งขันเพื่ออนุรักษ์สืบสานประเพณีอันดีงามของชุมชนอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ เรือลำนี้ครับ ร่วมทำการแข่งขันหลายรอบครับ ชนะอยู่เที่ยวเดียวมั้งครับ ตามที่ผมนั่งคุยกับทีมเรือเพิ่นนะครับ น่าจะชนะอยู่ประมาณเที่ยวหนึ่งนี่แหละนะครับ แต่นั่นก็บ่ได้เฮ็ดให้ทีมฝีพายนะครับ เบิดความตั้งใจครับ ยังสู้ต่อไปครับ ผมนำภาพนี้และบรรยากาศของเรือพรยายเภามาให้ทุกท่านได้เบิ่ง บ่แม่นเอามาเว้าเพื่อด้อยค่าเรือพรยายเภานะครับ แต่เอามาเว้าเพื่อสนับสนุนส่งเสริมแนวความคิดของทีมเรือพรยายเภาครับ นำมาร่วมแข่งขัน เน้นการมีส่วนร่วม เน้นการอนุรักษ์ สืบสานประเพณีอันดีงามของชุมชนเอาไว้สู่ลูกสู่หลาน นี่เป็นแนวความคิดที่ถูกต้องและผมให้การสนับสนุนครับ แนวความคิดนี้ อย่างน้อยพี่น้องที่มาชมการแข่งขันเรือยาวกะสิได้เห็นเรือของชุมชนร่วมทำการแข่งขัน สนามนี้เป็นสนามของอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ครับ มีเรือดังๆ เข้ามาร่วมทำการแข่งขันหลายทีมครับ เพิ่นแยกเรือออกเป็นสองประเภทครับ ประเภทเรือโอเพ่น และก็ประเภทเรือชุมชน หรือว่าเป็นเรือโลหะ เป็นเรือท้องถิ่นของชุมชนในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาร่วมทำการแข่งขัน ถือเป็นสนามใหญ่อีกสนามหนึ่ง และท่านผู้ชมหลายคักครับสนามนี้ สนามสวยงาม และมีเรือหลายลำครับ ที่เข้าลักษณะฝีพายเลือดร้อย แบบเรือพรยายเภา นำภาพบรรยากาศและความสวยงามความตั้งใจของทีมเรือพรยายเภา มาให้เอฟซีเรือยาวทุกท่านได้ชมกันนะครับ ถึงจะบ่ประสบผลสำเร็จในผลการแข่งขัน แต่ประสบผลสำเร็จในการร่วมอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามทางสายน้ำ กับการแข่งขันเรือยาวประเพณีของอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ประจำปี 2568 ครับ ขอบคุณทีมงานเรือพรยายเภาครับ